นิทานเรื่องผีบ้านร้างกลางป่าเขา การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชาย6คนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าเขาพวกเขาชอบเล่นด้วยกันวันหนึ่งพวกเขาตัดสินใจไปผลภายในป่าพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงบ้านร้างหลังเก่าบ้านนอหลังนั้นดูน่ากลัวเต็มไปด้วยฝุ่นละอองกระจกแตกประตูผุพังเด็กๆบางคนเริ่มกลัวแต่เต๋อหัวหน้ากลุ่ม ชวนให้พวกเขาเข้าไปดูข้างในเด็กๆลังเลแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเข้าไป เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านพวกเขาพบกับความมืดมิดอากาศเย็นเยือกพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆเสียงเหมือนคนร้องไห้เสียงเหมือนกระซิบกระซาบเด็กๆกลัวมาก พวกเขาอยากวิ่งหนีแต่ประตูบ้านปิดตายพวกเขาถูกขังอยู่ในบ้านร้าง ทันใดนั้นผีสาวก็ปรากฏตัวขึ้น เธอสวยมาก แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าเด็กๆตกใจกลัวแต่ผีสาวไม่ได้ทำร้ายพวกเขา เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้พวกเขาฟังเธอเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับครอบครัวของเธอ แต่เกิดไฟไหม้ครอบครัวของเธอเสียชีวิตเธอเหลือรอดเพียงคนเดียวเธอรู้สึกเหงาไม่มีเพื่อนเธอเลยวงเวียนอยู่กับบ้านหลังนี้ เด็กๆรู้สึกสงสารผีสาวพวกเขาสัญญากับเธอว่าจะมาเยี่ยมเธอเป็นประจำผีสาวดีใจมาก เธอยิ้มอย่างมีความสุขและค่อยๆหายไป หลังจากนั้นเด็กๆก็ไปเยี่ยมผีสาวที่บ้านร้างเป็นประจำพวกเขาเล่าเรื่องราวในหมู่บ้านให้เธอฟังผีสาวไม่เหงาอีกต่อไป เธอยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุข คติสอนใจ มิตรภาพมิตรภาพสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่แม้แต่กับผี ความเมตตาความเมตตาสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ การให้กำลังใจการให้กำลังใจสามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีขึ้นและมีความสุข เพิ่มเติม ในนิทานเรื่องนี้ผีสาวไม่ได้เป็นตัวละครที่น่ากลัวแต่เป็นตัวละครที่น่าสงสารน่าเห็นใจเด็กๆไม่ได้กลัวผีสาวแต่รู้สึกสงสารเธอและอยากช่วยเหลือเธอ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้จักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจและรู้จักการให้กำลังใจผู้อื่น นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของมิตรภาพว่ามิตรภาพสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่แม้แต่กับผี ตัวละคร เด็กชาย6คน เต๋อหัวหน้ากลุ่มชอบผจญภัย ใจกล้า เอ๋ยขี้ระแวงกลัวผี บีร่าเริง สนุกสนาน โอฉลาดช่างสังเกต ต้นใจเย็น สุขุม ปออ่อนแอ ขี้กลัว ผีสาวผีสาวสวยเศร้าเหงาโหยหาเพื่อน